ปัจจัยที่ทำให้ดอกทุเรียนหลุดร่วง ปัจจัยที่เป็นสาเหตุให้ดอกทุเรียนหลุดร่วงนั้นนะครับ เกิดจากทั้งปัจจัยภายในต้นทุเรียนเอง และก็ทั้งปัจจัยภายนอก เช่น สภาพต้นไม่สมบูรณ์ ขาดธาตุอาหาร หากต้นทุเรียนสะสมอาหารไม่ดี สภาพต้นไม่สมบูรณ์ มีโอกาสที่จะทำให้ดอกหลุดร่วงสูงนะครับ ซึ่งธาตุอาหารที่มีความสำคัญต่อการออกดอกของทุเรียนก็ได้แก่โพแทสเซียมที่จะทำการควบคุมการออกดอกออกผล และก็สร้างเมล็ด และก็ฟอสฟอรัสที่ช่วยในการสังเคราะห์น้ำตาล แป้ง โปรตีน ส่งเสริมการเคลื่อนย้ายน้ำตาลจากใบไปสู่ผล และก็แคลเซียมนะครับที่จะช่วยในการแบ่งเซลล์ สร้างการผสมเกสร การงอกของเมล็ด โบรอนจะช่วยในการออกดอก และก็การผสมเกสร มีบทบาทสำคัญในการติดผล และก็เคลื่อนย้ายน้ำตาลมาสู่ผลนะครับ และนอกจากนี้นะครับยังมีปัจจัยภายนอก โดยเฉพาะสภาพแวดล้อม เช่น อุณหภูมิ ซึ่งอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการออกดอกของไม้ผลเขตร้อน ก็จะอยู่ในช่วง 25-30 องศาเซลเซียส และก็ความชื้นนะครับ ซึ่งถ้าหากความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำก็จะส่งผลทำให้ดอกแห้ง และก็ดอกร่วงได้ง่ายนะครับ และในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าหากความชื้นสัมผัสสูง ก็จะช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของเชื้อรานะครับ เป็นสาเหตุของโรคและก็ผลกระทบต่อดอกได้นะครับ อีกหนึ่งปัจจัยภายนอกก็คือแมลงศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟไรแดงที่จะเข้ามาดูดกินน้ำเลี้ยงทำให้ดอกแห้ง ดอกฝ่อหลุดร่วง และยังมีพวกหนอนเจาะดอก ซึ่งจะเข้ามาทำลายโดยกัดกินดอกทำให้ดอกร่วงได้นะครับ และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือโรคพืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคแอนแทรคโนสที่จะทำให้ดอกเน่าดำดอกร่วง และก็โรคที่เกิดจากเชื้อรานะครับและจะทำให้ดอกเสียหายหลุดร่วงได้เช่นกันนะครับ